สวัสดีค่ะ ยายใสพามาเบิงต้นเศรษฐีใหม่เนาะค่ะเนาะ เศรษฐีใหม่ใบเพิ่นจะเป็นใบเขียวๆ ข้างในเพิ่นจะเป็นขาวๆ เนาะค่ะเนาะ ใบเรียวยาว ใบบ่ค่อยใหญ่ดอกค่ะ ใบแบบเรียวยาวซื่อๆ ค่ะ บ่ได้ใบใหญ่ใบอ้วนเนาะค่ะเนาะ ใบแบบตามที่เห็นนี่นะคะ เศรษฐีใหม่ มื้อนี้วันที่ 1 เนาะค่ะเนาะ หวังจะเป็นเศรษฐี <laughs> พามาเบิ่งไอ้ตั๊กแตนมาจิกกินใบเพิ่นเป็นฮู เป็นฮูจงปองแจงแปงอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่เป็นฮู ต้นอันของเพิ่นนี่ค่ะ ซื้อมาโดนแล้วค่ะ หลายเดือนแล้ว บ่ทันได้ใส่กระถางใหม่ดอก ใส่ไว้แบบนี้ซะก่อนเนาะค่ะนะ เนี่ยใบเศรษฐีใหม่ค่ะ เศรษฐีใหม่ต้นเท่าใดยายใสก็จำบ่ได้เนาะ ซื้อมาหลายต้นรวมกัน ลางเทื่อก็จำราคาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ซื้อหลายๆ ต้นรวมกันมาเกือบพันมื้อนั้น ก็เลยบ่รู้ว่า จำบ่ได้ว่าเท่าใดกันแน่ 150 หรือ 200 หรือ 250 นี่ล่ะค่ะ จำบ่ได้ ขอโทษขออภัยนะคะเนาะ เศรษฐีใหม่ วันนี้วันที่ 1 ขอให้เป็นเศรษฐีกันนะคะ ร่ำร่ำรวยรวย มีเงินมีทอง เล่นให้เป็น เล่นบ่เป็นก็หมดเนื้อหมดโตนะคะเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ